ร่วมเปิดสาขาที่ฟิวเจอร์เป็นยังไงบ้าง
ครับ วันนี้ก็เรียกว่ามาควบ2เลยครับ เพราะว่าก้าวเข้าสู่ปีที่ 6 แล้วนะครับกับ The List แล้วก็มีสาขาใหม่ด้วยที่ Future Park รังสิตครับก็จริงดีใจมากเลยแหละครับที่มีโอกาสมาเพราะว่าเป็น FC คุณหมอฤทธิ์อยู่แล้ว เรานั่งดูคอนเทนต์เขาอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบติดตามกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เห็นแบบว่าการประสบความสำเร็จของทาง The List เนี่ยครับก็เรียกว่าเติบโตแบบว่าก้าวกระโดดมากๆในแบบว่า
มันไกลกับ
5 ปีที่ผ่านมานี่ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 6 เรียบร้อย
อย่างเรื่องความสวยความงามหรือการดูแลตัวเองเจมส์จะเน้นส่วนไหนเป็นพิเศษ
จริงๆเราเน้นทั้งหมดแหละครับหมายถึงว่าคือเราก็ต้องแบบว่าดูแลตั้งแต่แบบว่าส่วนที่เล็กที่สุดอาหารการนอนออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคือส่วนอื่นๆเราก็ดูสมมุติว่าอย่างหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมว่าสิ่งที่จะช่วยเราได้ก็เป็นเรื่องของผู้เชี่ยวชาญแหละถ้าเกิดว่าเราไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญว่าเราควรจะทำอะไรบ้างหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผู้เชี่ยวชาญเขาจะแนะนำมาก็เรียกว่ามันจะเป็น best version ของเราเองครับแล้วก็จะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของในตัวเราเองนั่นแหละ
แสดงว่าคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญคือสำคัญมากในการแนะนำเนาะในการดูแลตัวเองถูกไหมเจ
ใช่ใช่ ใช่ครับก็เรียกว่าค่อนข้างสำคัญมาก
อ่า
อย่างเวลาเราตั้งแต่เข้าวงการมามีคนอยากถามว่าอยากหล่อเหมือนเจมส์จิต้องทำยังไงเราต้องแนะนำเขายังไงบ้าง
อยากลองเป็นเจมส์จิ
อยากหน้าเหมือนเจมส์จิ เราก็ต้องเคยหน้าเราต้องเคยเป็น reference อยู่นะ
ก็ ถ้าหล่อเหมือนผมหมดก็ผมก็ไม่มีงานแล้วสิ แต่ว่า เราก็สามารถหน้าตาดีได้แบบเป็น way ของตัวเองไงเออก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแต่ก็เดี๋ยวหล่อเหมือนผมไม่มีงานครับ
จริงๆมันมีที่ผ่านมามีคนมาถามว่าอยากหล่อเหมือนพี่เจมส์
อยากลองเป็นเจมส์ทำไงดี
ยื่น reference เราแบบจมูกแบบนี้อะไรอย่างงี้ไหม
เออ
คือจริงๆก็มีคนมาถามครับแล้วก็ถามว่าแบบทำนู่นทำนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็บอกว่าไม่คือเราไม่ได้ทำแต่ว่าเราก็แบบแค่แบบว่าดูแลตัวเองแล้วก็รักษาผิวหน้า
เราอยากแนะนำเขายังไงบ้างถ้าเขาเอาเราหน้าเราไปเป็น ref อย่างเงี้ย
จริงๆก็ได้ก็ยินดีแหละถ้าเกิดว่าชอบแบบว่าส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เอาหมดเลยเหรอครับ
เอาหมดทั้งหน้าเราเลยเออ
เออเขาอยากหล่อเหมือนเจมส์จิไง
หมดเลยเหรอ
หมดเลยเออ
ครับก็ลองปรึกษากันดู
ไปถึงปรึกษาคุณหมอใช่ไหม
ครับปรึกษาคุณหมอดูครับ
หมอดูหมอดู
ไม่ใช่คุณหมอดูนะหมายถึงว่าลองปรึกษาคุณหมอครับลองปรึกษาคุณหมอเอา
แต่ก็ยินดีอะเนาะถ้าเขาแบบว่าเอ้ยมีคนแบบชอบหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย
มีเราเป็นไอดอล
คือจริงๆอะก็แบบดีใจแหละที่แบบว่าหลายๆคนเอาแบบเป็น reference อะไรเงี้ยคือจริงๆผมก็แอบแบบว่าเห็นมันผ่านบ้างอะไรเงี้ยมีทั้งแบบหน้าจมูกตาคิ้วแบบปากฟันอะไรเงี้ยครับก็มีบ้างก็คือก็ดีใจที่แบบว่าเอออย่างน้อยเราก็แบบมีหน้าตาบางอันที่ มีคนชอบ
อ่าแล้วจริงๆเราอยากหน้าเหมือนคนอื่นบ้างไหม
ผมเหรอครับ
หมายถึงว่าเออว่าคนอื่นเขาอยากหน้าเหมือนเราไงเราถ้าเราต้องเลือก ref ได้ สมมติไปเกาหลีหรือว่าไปไหนทำศัลยกรรมหน้าอย่างเงี้ย
จริงๆ เออยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยครับแต่ถ้าแวบๆก็จริงๆผมชอบหน้าแบบพี่โอ้อะ
หน้าเหมือนใครนะ
แบบพี่โอ้
หน้าแบบมาริโอนะ
มาริโอ้แล้วแบบ เขาทำไงแบบว่าเออดูเด็กตลอดเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
เรามีไปถามเคล็ดลับเขาบ้างไหม
เขาไม่บอกครับเพราะว่าเขาบอกเป็นเคล็ดลับ
เออ
เอาแสดงว่าเขาก็ วิบเหมือนกันเหรอ
ก็คือเคยไปถามมาจริง
วิบครับ
เออ
หยอกหยอกหยอกไม่ได้ถาม
แต่จริงๆอ่ะหลายคนจะมองว่าพระเอกรุ่นเนี้ยรุ่นเจมส์รุ่นพี่โออะไรเงี้ยหน้าเด็ก
ๆสตาร์
คือผ่าน
เออ
ไว้
ไปเท่าไหร่ก็หน้าเหมือนเดิม
กินอะไรกินอะไรทำไมมันสตาร์ฟอย่างนี้ไว้
เออหน้าไม่เปลี่ยน
ไม่รู้เลยครับ
เออ
ก็กินเหมือนแบบปกตินี่แหละแต่ว่าเออแต่ว่าก็แปลกอยู่ที่แบบว่าดูเหมือนแบบหน้าสตาร์ฟไว้เพราะว่าเราก็แบบพอเรามีงานรวมๆกันอะไรเงี้ยคือเราก็จะพูดถึงแบบว่าความหลังอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วเราก็เอารูปมาแบบดูๆอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับเป็นพัฒนาการแหละแต่ว่าก็จะดูแค่โตขึ้นแต่อาจจะแบบ
เออ ใช่ เออ
ยังดูแบบยังดูใช้ได้อยู่
อ่าแล้วเจมส์คิดว่าใครพัฒนาการมาไกลสุด
หน้าก็ดูใช้ได้
เวลาเจอกันอ่ะ
เวลาเจอรุ่นรุ่นเดียวกันอย่างเงี้ย
เออ
คือมันมีชื่ออยู่แล้วแหละแต่ว่าผมก็ไม่กล้าบอกหรอก
พี่เกดเหรอ
อ่ะผมให้ทาย
เออ
ผมไม่ได้พูดไงประเด็น
อ่าอ่าอ่า
ใครอะชื่อในใจชื่อในใจแอบกระซิบหน่อย
แต่ ว่าคือพี่เกรทตอนเนี้ยคือเขาก็ดูเด็กลง
เออ
สังเกตว่าคือตั้งแต่เขาแบบหลังๆมาเนี่ยในรูปเขาในไอจีเขาตัดผมทรงผมสั้นดูแบบ
อ่า
เออ
ดูเด็กอ่ะเข้าใจไหมเออมันดูเท่เลยของเขาอ่ะ
เออ
หรือ
เขาทำเล็บเจลด้วยนะ
ว่าจริง
เขาเป็น GELBOYS เหรอ
ทำเล็บเจลมีทำเล็บเจล
เออเจลบอยอ่ะ
พี่เกรทเป็น GELBOYS แล้วเหรอ
ๆใช่เขาทันทุกยุค
เด็ก Gen Z แล้วตอนนี้
เขาอยากเป็นเจนซีเออ
สุดยอดเลยพี่ชายผม
หรือจริงๆพี่เกดเขามีแฟนเขาเลยทำให้เด็กลง
อุ้ย
อุ้ยเธออย่ามีพิรุธ
พิรุธมาก
เออ
ไม่ทราบจริงๆเลยครับ
คิดนาน
พิรุธไหมอันนี้พิรุธไหม
ไม่ทราบจริงๆครับไม่ทราบจริงๆ
เออไม่ทราบจริงๆเออ
จริงๆเคยถามเขาไหมว่าพี่เกดกดดันไหมเวลาคนเจอเขาชอบถามพี่เกดมีแฟนยังอ่ะ
ผม อ๋อไม่เคยถามเรื่องนี้ครับเพราะว่าผมรู้ว่าเขาก็ไม่ได้กดดันอะไรอยู่แล้ว
เพราะว่า
เขาแบบเขาสบาย
เพราะว่าคนเป็นห่วงพี่เกดไง
ๆผมเป็นห่วงพี่เกรทเหรอ
เอออยากให้พี่เกดเป็นคนดูแล
ไม่ทราบ ไม่ทราบจริงๆครับ
แล้วเรา
ดูทำไมแป๊บนึงดูเจมส์เหมือนอยากจะพูดอะไรแต่ไม่พูด
เออ
เออ
ดูมีความลับ
ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ
เออแล้วเราแอบบอกพี่ชายไหมเอ้ยแบบ สักนิดนึงน่ะอะไรอย่างเงี้ย มีใครมาดูแลบ้างอะไรเงี้ยหรือจริงๆแล้วเขามีอยู่แล้ว
ไม่ทราบเลยครับเรื่องนี้
ไม่
แล้วเราอยากให้เขามีไหม
เออ
ไม่ทราบเลยครับ
อันนี้คือไม่หลุดเลยครับ
อันนี้ไม่ทราบหรือไม่หลุด
เออไม่หลุดเลยครับอันเนี้ยเออ
ไม่ ผมว่ามันเป็นเรื่องของเขาแหละแล้วก็แบบว่าเขาคงแบบ happy ในการแบบว่าใช้ชีวิตอะไรอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือเขารอวันเปิดตัวทีเดียวใช่ไหม
ไม่ทราบเลยครับ
ไม่ได้อะไรเลยวันเนี้ย
เออ เราแอบเชียร์ป่ะเราแอบเชียร์ป่ะ
ไม่ทราบ ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่ใช่หมายถึงแอบเชียร์พี่เขามีความรักไม่ได้แอบ
เออ แอบเชียร์พี่เขา
อ๋อ
เชียร์พี่เขาเปิดตัวแฟน
เออ
จริงๆผมก็แอบเชียร์เขาแหละก็แบบว่าก็คือแต่ก็แล้วแต่เขาอะไรเงี้ย
แล้วคนนี้เชียร์ไหม
แล้วแต่ ไม่ทราบจริงๆเลยครับ
มีสติมากอะ
<laughs>
เออ ก็คือแล้วแต่เนาะแล้วแต่พี่เกดเนาะเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
แต่แล้วแต่เขาแหละ ใช่เพราะว่าผมว่ามันก็เป็นแบบเป็นไลฟ์สไตล์เป็นสไตล์เขาอะไรเงี้ย ก็น่ารักดีน่ารักดีผมว่าก็เฟี้ยวอยู่
มาถึงเรื่องเราบ้าง
เจมส์
ครับ
ล่าสุดเจอน้อง
เก
น้อง
แอบิเก
ล
น้องเกลเพื่อนเกลเพื่อนเก
ล
อ๋อเพื่อนเกลครับ
ล
ที่ฟิตเนสเออคนก็แบบชมความน่ารักอะไรเงี้ยเราไปออกกำลังกายหรือเราไปเล่นกับน้อง
คือเราออกกำลังกายแค่ชั่วโมงเดียวครับแต่เราเล่นประมาณครึ่งวัน
เออที่เหลือ เออ
คือจริงๆแล้วก็แบบมีโอกาสแบบว่าเจอแป๊บๆตลอดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าวันนั้นแบบว่า มีเวลาว่างพอดีก็เลยแบบไปเล่นกับ น้องเกลตอนนี้
เออ
แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นเพื่อนเกลหรือยังนะ
เออ
เดี๋ยวต้องไปถามเกลก่อนไม่รู้เป็นเพื่อนเกลยัง
แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเล่นกับเกลจะเหมือนเล่นฟิตเนสไปในตัวถ้าได้อุ้มถ้าได้ยังไงเออ
อ้าว แต่ว่าก็ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มตัวน่ารักมากครับ
เกลเขามีเรียกชื่อเราหรือยังจำชื่อเราได้หรือยัง
เหมือนจะมีคนแบบว่าพูดกรอกๆหูแล้วครับแต่ไม่รู้จำได้เปล่าครับ
เออ เออแต่ออร่าได้อยู่นะอยู่กับเด็กแล้วออร่าได้อยู่นะ
น่ารักใช่ไหมครับ
เออ
เป็นแบบนี้
อบอุ่น
เป็นแบบนี้ได้อยู่เออ
เป็น daddy
ส่งไปจะดี
น่ารัก
ดูทรงแบบต้องมีแล้วล่ะ
ครับ
<laughs>
ยังเห็นภาพตัวเองไหมคะตอนเป็นคุณพ่ออะไรแบบนี้
เออ
ตอนเวลาอยู่กับเด็ก
คือเรียกว่าผมอะจริงๆอะเป็นคนที่แบบว่าชอบเด็กมากหมายถึงว่า
อ่า
รักเด็กชอบอยู่กับเด็กชอบเล่นชอบใช้เวลาอะไร
เออ
ลักษณะประมาณนั้นแล้วก็แบบว่าเราก็เลยแบบว่าพอเจอแบบเด็กไม่ว่าจะแบบว่าใน
วัยไหน
ยุคไหนวัยไหนอะไรเงี้ยที่ทุกคนเห็นมาอะไรเงี้ยก็แบบว่าค่อนข้างชื่นชอบ
อ่า
ไปซ้อมมาเป็นไงบ้างพี่เจมส์ไปเจอไปเลี้ยงมาเรารู้สึกว่าเป็นไงบ้าง
สู้ได้อยู่ครับสู้ได้อยู่ สู้ได้อยู่
เออแต่ใจเรานี่คือยังณตอนนี้คือไหวไหมคะถ้าจะมีเลย
ถ้ามีเลยอะผมว่าณตอนนี้น่าจะยังครับจริงๆผมก็คุยกับเขาเรื่อยๆแหละครับ
น่าจะยัง อ่า
ก็คุย plan กันอยู่ว่ายังไงแต่ว่าณตอนนี้ก็
อ่า
ยัง
อ่าคือยังอยากแบบว่าทำงานก่อนยัง
จริงๆก็มีทำงานด้วยแล้วก็ไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ประมาณนั้น
ยังไง อ่า อ่า
เหมือนตอนเจอเกล พี่โฟมเขาก็ไปด้วยใช่ไหม
คือพี่พงษ์เขาเจอเกลมากกว่าผม
อ๋อ
เพราะว่าเขาไปบ่อยแล้วเขาก็เจอตลอดอะไร
เออ เออ
เขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ข้างรักน้องเกล
ใช่คือคลั่งรักมากคือชอบแล้วก็แบบว่าไอ้ตัว ของลงของเล่นอะไรเงี้ยครับก็ซื้อไปให้
เออ
อ่า
ไอ้ที่เห็นเนี่ยก็เขาซื้อไปให้อะไรเงี้ย
เออ
ซื้อไปเต็มหมดเลยครับ
คือถ้าให้เทียบแล้วโฟมน่าจะโดนตกมากกว่า
โอ้โฮแต่ว่าคือโฟมก็โดนตบจริงครับโฟมก็โดนตบเยอะมาก
เออ
ไปมาพูดเพ้อเพ้อใส่เราไหม <laughs> พรรณนา
เออว่าแบบ
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
เอออยากมีอยากมีอะไรอย่างงี้
อ๋อยังครับยังครับ
อ๋ออยาก
เห็นเกลแล้วอยากมีลูกสาวไหมคะเออ
คน
อยากมีลูกสาวแบบน่ารักแบบนี้ไหมเออ
เป็นแบบเราไม่เราอยากมีลูกสาวแบบนี้ไหม
จริงๆผมชอบลูกสาวคือจริงๆมันได้หมดเลยครับทั้งลูกชายลูกสาวอะไรเงี้ยคือน่ารักหมดแบบชอบหมด
อ่า อ่าก็
ชอบหมดทั้งคู่
รอลุ้นเนาะในอนาคตต่อไป
เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ
ปีนี้เนอะ
ปีนี้ไหม
ปีนี้ไม่ทราบเลยครับไม่ใช่ๆยังไม่ใช่ครับ
ปี
ปีหน้าละกัน
ปีนี้ไม่ทราบเลย
ติดอันนั้นเรื่องของอันนั้นของพี่เกรทคนละคนกัน
ปีหน้าละกันเนาะ
กลาง
ปีหน้ายังไม่ทราบครับ
เออไม่เพราะคนบอกเออโอเค
โอเค
งานเจมิเซอร์
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
จ้า
ครับ
ะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
อาเจมส์ภาพนิ่ง